สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ครับผม ครับผมหลังจากนะครับผมที่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นดาวอังคารนะครับผมแต่ตอนนี้ได้ทำใหม่แล้วนะครับ สวยหรูนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองว่านะครับ สวยงามแบบใดนะครับ ราดยางนะครับ จนถึงหมู่บ้านเลยนะครับ ผม มา ผมพาไปเมืองครับ ผมถนนที่เสร็จแล้ว เนี่ยพี่น้องเริ่มต้นที่000นะครับ ผม ไปเบ้ยไปไหนครับทางของหมู่บ้านมองนี่มองจูดบังไฟนะครับนี่ ทางของหมู่บ้านเลย ถ้าใครจะเข้ามาบ้านดอนดูนะครับ ผมจะต้องผ่านปางกูของมานี่ก็เริ่มจากปางกูนะครับ ผมเข้าในหมู่บ้าน ครับ บอกเลยนะครับ ทางถนนดีแล้วนะครับ ผมใครที่จะมาเยี่ยมเยียนนะครับหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่นะครับให้โทรมาก่อนนะครับ เด้อผมเสียได้บ่อยู่บ้านครับเอาตามมาเลยพี่น้อง นะครับ สวยหรู นะครับผมแล้วจะมีการ ตรวจสอบคุณภาพของถนนนะครับ ผมโดยการที่เจาะถนนนะครับ ทดสอบคุณภาพ นะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับข้างทางฝั่งนี้ก็เป็นหน้าปังนะครับ แต่เน้นหลักก็จะให้ดูถนนนะครับ ผมที่เข้าหมู่บ้านสวยงามนะครับ ตีเส้นตีหยังเรียบร้อย นะครับ สวยงามป่ะล่ะครับ ถนนใหม่สวยหรูมากเข้าหมู่บ้านนะครับแล้วใจเมือง ตัวนี้เขาจะ นี่ครับปุ๊บจะมีการเจาะถนนนะครับ จะเจาะไป ตลอดเส้นทางเลยครับผม ที่ยิบ นะครับเจาะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพนะครับ มีรถไฟฟ้าคนเด้อครับผม ตรงนี้ก็จะเจาะนะครับผม คือเจาะถนนเทสดูนะครับ ผมถึงความแข็งแรง เพราะนั่นก็จะเจาะนะครับว่าคู่กันเลยครับ ผมเขาจะตรวจ คุณภาพของถนน สวยงามหมดแล้วครับผม ถนน นี่พวกนี้ก็จะมีรอยเจาะนะครับผม ตลอดเส้นเลยนะครับ บอกได้เลยว่าถนนนะครับผมได้รับประสิทธิภาพแน่นอน นะครับ พี่บัวพันธ์ครับผม สวยงามมากครับ ทางเข้าบ้านโนนดู่นะครับผม นี่เป็นหน้าเขื่อน ฝั่งนี้จะเป็นที่ผมมาเก็บหมากบัวครับ เก็บหมากบัว หนองกระทุ่ม อันนี้กับประชาชนก็สัญจรไปมาได้สวยงามนะครับ ถนนก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจถนนจะเลอะนะครับ ผมว่าถ่ายช่วงที่ฝนตกก็ดีนะครับ ฝนตกแล้วก็ดินติดมาตามล้อรถนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็เจาะนะครับ เจาะตลอดเส้นทางเลยนะครับ ครับ โอ้ย ออกไปทงหาระกำครับ สุดยอดครับ ในเมืองสำเร็จนะครับ ถนนเข้าหมู่บ้านตัวนี้สวยงามดูดีแล้วนะครับผม ใครอย่าลืมนะครับ ใครที่มาเยี่ยมชมนะครับผม ออกมาเยี่ยมหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่ให้โทรมาก่อนนะครับผม ผมจะได้ไม่อยู่บ้าน คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกับคลิปถนนสวยๆนะครับผม สวัสดีครับ